ทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะดึงขอบจอลงมาได้นะในเซิร์ฟอินเตอร์ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมผมที่เคยดึงได้ถึงดึงไม่ได้ แย่แย่ ต่อดีกว่า กำหมัดแล้ว ดึงขอบจอลงไม่ได้ เฮ้ยคุณลูน่าเทผมว่ะแย่แย่แย่คุณลูน่าไม่ยอมมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอย่าเดินไปเพื่อนอย่าเดินไป ใบบวก8อาวุธตีบวกอาวุธเลเวล4ได้ไหมอะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วใบตีบวกอะใช้ตีบวกไม่ได้แค่อาวุธเลเวล5ครับ นี่ผมถึงขนาดต้องย่อจอแชทลงเลยนะเนี่ยเพื่อให้แชทมันอ่านได้ จะไปเล่นด้วยยังไงเอ้ยคุณลูน่าโอ้โหผมรอคุณลูน่าตั้งแต่10 โมงไม่ใช่ตั้งแต่8 โมงเช้าแล้วเนี่ย ชวนคุณลูน่าไปเก็บเลเวลที่ทอคุณลูน่าก็ไม่ไปโอ้โหโดนเทว่ะ แย่แย่คุณลูน่าเทผม พูดแล้วก็เดี๋ยวไปทำเซตอิวชอนรอคุณลูน่าดีกว่า ผมต้องไปทำอิวชอนบ้างแล้วมาในเซิร์ฟอินเตอร์ผมเห็น Warlock หลายคนไลท์หลอดแล้วผมก็ต้องแบบ แม่งเอ้ยรองเท้าอิวชอนมาดับเซรินบูทไทเคต้องมาแล้ว โดนเทไปโอเล่น KO ดีกว่าเอ้ยคุณลูน่าเทผมอีกแล้วโอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย กำลังเก็บเวลอยู่ดีๆทิ้งผมเฉย ไปเก็บ เผื่อมีของดีๆ drop มาให้เราบ้าง เซิร์ฟไทยมันเขียนว่าตีอาวุธต่ำกว่าเลเวล4เลยสงสัย ไม่ครับกฎของใบตีบวกอะทุกเซิร์ฟเหมือนกันนะ คือใช้ตีกับอาวุธเลเวลไหนก็ได้ยกเว้นอาวุธเลเวล5ครับดังนั้นเซิร์ฟไทยก็ใช้ได้ปกติ อันนี้ก็ test กันมาแล้วด้วยนะครับตั้งแต่ตอนเซิร์ฟเปิดละมันแค่เขียนไปงั้นแหละสุดท้ายแล้วเอฟเฟกต์เหมือนเดิมก็คือใช้ได้หมดครับ ใช้ได้ใช้ได้ อ้อลืมไปนี่มันบอสนี่หว่า เกือบแล้ว เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานลืมหมดเลยเนี่ย เสื้อเดดลี่เหรอ ถ้าใส่อันนี้ มันเป็นเด็ก ใส่ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์วะ5 เปอร์ 7 เปอร์กับ5 เปอร์งั้นเสื้อนี้ดีกว่าอันนี้แค่เพิ่มเด็กพอ จบแล้วเอาไปถอดขายทิ้งดีกว่า ห่วยแตก สวัสดีเพื่อน รออยู่ทีมเรเดียนเฮ้ย ทีมเรเดียนอย่างนั้นเหรอ มิติไหนอีกเฮ้ยอันนี้อยู่เซิร์ฟอินเตอร์รอคุณลูน่าเนี่ยแย่แย่มากๆคุณลูน่าเทผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว3 ทุ่มเขาก็ทิ้งผมอยู่งูดำอ่ะแย่จริงๆเลยอ่ะ เอ้ยคุณลูน่าเทผม นี่ไงเขาเข้ามาแล้วเขาก็ไม่พูดด้วย
ไปเล่น IRO อย่าให้พูดนะ คนเรา
มา ทำเซตอิวชอนกันดีกว่าป่ะ
มีไอดี ไปเซิร์ฟเกาหลีละงอน
ปล่อยมันไปก่อนครับ ปล่อยไอดีต่อแล้วขายแค่1,500พอ
อืม
แย่แย่
เล่นเกาหลีดีกว่าโดนเท
ผมรอคุณลูน่าทั้งคืนเลยเมื่อคืนน่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ผมตีงูดำจนผมเลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็เลยต้องบีวิงกลับเมืองเนี่ย
เมื่อคืนไม่ได้พิมพ์มาอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเมื่อคืนผมรอจนผมหลับเลย
อืม
แย่จริงเลยคุณลูน่า